แน่นอนว่าฉันรักเขา เขาเป็นพ่อฉันเอง เออ นี่คือยังไง จะพูดอะไรก็พูดมา ก็คือตอนที่แกพูดว่าแน่นอนมันดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ถ้างั้นขอถามอีกรอบนะ แกรู้สึกยังไงกับพ่อของแก มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าที่นายจะสบายใจที่จะยอมรับและเข้าใจมันได้ทั้งหมด ฟังนะ ฉันรักพ่อฉันเข้าใจไหม ฉันรักพ่อ นั่นแหละคือความจริง รักเหรอ ก็นั่นแหละที่ฉันพูด แกบอกว่ารักทั้งที่พ่อแกตายไปแล้ว แกไม่ได้รักเขาเลย แกแค่เคยรักเขา เซนซิทีฟจังนะ ฟังนะ ถ้าฉันไม่ได้รักเขาจริง เราจะมาอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นก็ได้นี่ <laughs> ไม่ เราอยู่นี่แล้ว ทำไมฉันต้องกระเสือกกระสนหาคนที่ฆ่าเขาด้วย ถ้าฉันไม่ได้รักเขาจริง ฉันจะทำทั้งหมดนี่ไปเพื่ออะไร เหี้ยเลือดกำเดาไหล นึกว่าจะเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่ายซะอีก ไม่ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเตะหน้าแกมากกว่า อ๋อ ขอบคุณที่เตือนนะ เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฉันจะห้อยแกไว้ข้างตึกนี่ แล้วแกต้องบอกว่าเชาราวอยู่ที่ไหน หรือจะให้ฉันโยนแกตกลงไปตาย ใจเย็น นึกว่าจะไปได้สวยกว่านี้ซะอีก ก็ทำอยู่นี่ไง รู้ไหมสำหรับการเป็นไอ้สวะแล้วแกแม่งคุยง่ายชิบเป๋งเลยวะแต่ที่ฉันต้องการตอนนี้คือที่อยู่ของเชาราว
กูไม่บอกมึงหรอกว่าไอ้เหี้ยขี้แพ้
เห็นปะว่ามันเหมือนกับที่ฉันคิดไว้เด๊ะๆเลย
หวังว่าเชอเราจะฆ่ามึงเหมือนที่ฆ่าพ่อมึงด้วยกูขอให้แม่งตีตัวไอ้เด็กติดพ่ออย่างมึงให้ตายห่าไปเลยฟังกูอยู่ไหม นี่อยู่ข้างนอกเหรอ
คืนนี้ลมแรงดีเนาะว่าไหม
ทำไมต้องข้างนอกด้วย
ไม่บอกด้วยว่าแกจะตกไปไหน
กินเหมือนอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ เฮีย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 เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย ฉันมีเพื่อนบ้านนะ เบาเสียงของแกหน่อยแล้วบอกที่อยู่ของชาวราวมา
ได้ Steel Mill ลูเบลิน ลูเบลิน Steel Mill พอใจยังโอ้ยเย้
ชัวร์นะที่นั่น
นี่กูรู้แค่นี้ขอร้องอ่ะ
หยุดร้องได้แล้วเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะดึงแกกลับขึ้นมาถ้าเกิดว่าแกหุบปาก
ช่วยด้วย
อันที่จริง มันดีมากๆที่ได้คุยเรื่องนี้กับใครสักคน แต่ว่าที่ฉันจะพูดคือฉันดีใจมากที่พาแกมาคืนนี้